ครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ ที่สิบสี่เมษายนวันหยุดพักผ่อนครับอีกหนึ่งวันครับ วันนี้มาหาดทรายแก้วครับ สัตหีบ คนหลายครับนะบรรยากาศดีอยู่ บ่แดด พาลูกชายมาครับ ลูกชาย พาลูกชายมาเล่นน้ำครับ
ไม่กินน้ำเปล่าหนู
พอหรือยัง พอยัง
นี่ไงกับแม่ กูไม่ไปแล้วนะจะกลับแล้ว
คนหลายครับครับ
กูไม่ไปแล้ว
สนุกไหม ไม่ไหม
กูไปเอาน้องมาเปล่า
แดดร้อนไหม
อะอยากอาบน้ำแล้วอ่ะ ตา เอามาด้วยนะ
ครับลูกไส้ครับ กับกระเทย กระเทยลงน้ำ
ตามาอาบน้ำตา เอามาอาบน้ำ
วันหยุดคนหลายครับ หาดทรายสวยอยู่ครับ ทุกคน ทุกคน สนุกไหม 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 ไป เดี๋ยวพ่อพาไปเล่นระยองต่อไปไหม ลูกชายมันย่อมขึ้นครับลูกชาย เล่นอย่างเดียวมันย่อมขึ้นเลย แล่นลงไปแล้วครับ แล่นแล้วแล่นแล้ว บ่ขึ้นนะ ข้าอยู่ครับครับ บ่แดดครับ บรรยากาศดีครับ ช่วงเด็กน้อยปิดเทอม แต่ละคนพาลูกมาหาเที่ยวทะเล กลับบ้านบ่กลับหรอกครับรถมันติดครับ เที่ยวทะเลดีกว่า ไกลเบียร์รถติด เมื่อย ตอนนี้น่าจะเที่ยงแล้วครับบ่มีแดดครับ ฝนก็บ่ตกครับ บรรยากาศดีครับ หาดทรายแก้ว
น้องอยู่ไหน
นี่ ลูกสาวอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะรีบไปไหน
ไปหาน้อง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอลงซ้ำหนึ่งกันครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาเบิ่งครับ